เยโด
เฮ้ย
มันมันตัวติดกับมิวเลยเว้ย
โอ๊ย
ตัวนั้นตายแล้ว อะไรวะ
โอ้โอ้มอนเทส มอนเทสอย่าทำอย่างไง
ทำทำไมวะ
มอนเทสอย่าทำอย่างนี้ มันไม่ถูกต้อง <laughs>
เอาเครื่องมาเก็บไว้
มันเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย มันเล่นฆ่ากันเอง
มันเล่นเอาแบบเอาชัวร์ กดผิด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจไม่ไม่ใช่เจใครทำอะไรวะ
ใครโยนระเบิดวะไอ้เหี้ย
กูกดผิด
พ่อ
กูนึกว่าเอา
ผิด <laughs> เอ้าเจหายไปไหน เจเจ
ทางนึงมีอีก
เอาไอ้เหี้ย เอากู
นั่นไง
กูยิงมันแล้วกูยิงมันก่อน
เฮ้ยมันตายคู่มันตายคู่
เกม ใช่แต่มันชนะ อะไรวะกูยิงมันคนแรกอะเฮ้ย เยสเยสเคอัมอัมพลอยเยส
เยสเยส
เฮ้ยแล้วทำแล้วมึงมาติดเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยมัน มัน barricade ไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
มึงติดข้างนอกนู่น
เฮ้ยแต่ข้างนอกมันอันตราย
มึงติดเลยเดี๋ยวกูให้
โอ้ย
แล้วมึงจะกดทำ <laughs> ตายแล้วเนี่ย
คืออะไรวะ
มือมันลั่นพี่มือมันลั่น
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮียเจมึงไม่บอกกู
ไอ้ กูไม่อยู่กับมึง
ต้องต่อยมึงแล้วเนี่ย
ลูดตายใช่ไหม
ก็กูนึกว่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใช้ G อ่ะคือกดนี่กูยังไม่ชิน เกินเกินเกิน
ที่กูปิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เยสเยสเยส
เยสเยสเก็บให้หมดนะเก็บให้หมดเก็บเอ็ดเก็บเอ็ด เฮียเดี๋ยวฆ่าแม่งตอนนี้วะ
เออกูกำลังคิดอยู่เลยกูเอ้ยโยนโยน
ไอ้เยอะ
โยนเกินโยนเกินโคตรกระจอกเลยเฮียฆ่าตัวเดียวก็ไม่ได้ไอ้สัตว์โอ้
กูเล่นเอลล่าเหมือนเดิม
ไม่ออกไม่ออกไปเลยไม่ออกไปเลย
แคสเซิลดับเบิลช็อตการ
Everyone, we have an announcement to make. Stop bullying!
Everyone, we have an announcement to make.
กูอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกูบอกมึงเดี๋ยวกูบอกมึง
กูใช้ shotgun นะ เดี๋ยวกูโชว์ปืนมึงดู
ว้าว
เสียงเหมือนกันเลย
<laughs> สองอันเลยเหรอ
<laughs> ยาเส้นแต่มันช็อตกันนี่
เจมส์เอา
เราเราจะไปที่อื่นไหมอะคุณเนาะ
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่
ทุกคนมา
เรามีเวลาอีกเหลือเฟือให้เจมมันทำงานทุกอย่างไปก่อน
กิดมึงดูกูดิ
ดูยังไงอ่ะ อ๋อกดห้าเหรอ แล้วใครมันส่องตูดวะ
ไม่ไปจริงเหรอคุณเนาะ
รอไปรอไปแน่ๆนะ
เรียบร้อยกูตาย
เอาละเดินทาง
มึงจะเล่นทีละคนทำไมวะ
โคตรเยอะไอ้ตรงเนี้ยโคตรเยอะ
อุ้ย นี่ไง
รอรอไอ้บิวรอ เออยิงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวบิว รอรอ ยิง
อะ
เอาไอ้บิว
ทำไมมันยิงกูได้อะ
เอา
ทำไมมันยิงกูก่อนอะ
เอา มันล้มตัวหนึ่งเหลือเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้าย
เหี้ยเกมแม่ง <laughs> เวลาเราไม่เท่ากัน
เฮ้ย ล้มก็พ่อมึงแล้ว มึงขึ้นมาเองได้ไอ้เหี้ย
ไม่ มันมีคนชูปะอ๋อไม่ไม่ฟิก้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามามาเล่าเรื่องกันก่อนทีเฮ้ย มันต้องรีบมันต้องรีบให้พวกนั้นทำงานกันไป เราเรานั่งคุยกันตรงนี้แหละ
อย่างงั้นเรารอมันตายก่อนคนหนึ่งเราค่อยไป
ไม่เราตายกันทั้งคู่อะได้ก็ไม่ค่อยไป ก็ เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
ปืนในมือกูปะ
อืม
โคตรใหญ่
Somebody please help.
อาแปะเปปูปูเป
Help. Help me please.
อาปูเป
Help me.
no no no
งี้ครับ
Help me please.
จอสามที
<laughs>
มันอยู่บนหัวเราเลยนะ
Help me please
I'm dying. Help.
Help me please
ด้วยเลย
<laughs>
เอโย
โอ้ยปืน
เฮ้ยปืนปืนปืน
ไม่
<laughs>
เรือกูถล่ม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูโยนมั่วๆไอ้เหี้ยแล้วมันก็ตาย ข้างนอกกูมีปืนฮันโซโลไม่ต้องห่วงกูทำได้ อ่า นี่ปืนฮันโซโลกู
เฮ้ยคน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  คนครับคนครับคนครับ
ยิงแล้ว
สวยครับสวยครับ
มันเล่นเกมกับกูไอ้เหี้ย
โอ้
ว่าไงเพื่อน
จ้ะ
มันมีคนอยู่ข้างหน้า
โอ้ขอบคุณที่บอก
ตรงบันได
เห็นละมันยิงกูเลยเมื่อกี้ One tap ไปดิ
Diffuser.
แล้ว defuser ทำไอ้เหี้ยอะไรก็
What the fuck was that?
เอ้ากูลอก
I don't even know what it is.
Why the defuser is up there? What the fuck? เข้ามาแล้ว เห็นละ
ตัวมันจะเห็นปะ
มีระเบิดมีระเบิดไม่ต้องกลัว โอ้ยยิงหมดเลยเหรอ
<laughs> Burn baby burn <laughs>
คือเหมือนมันปิดทางเพื่อนนะ <laughs> ปิดทาง
กูไม่รู้กูไม่ได้ดูไอ้ <laughs> วิวระวังหลังมึง
อยู่กับอยู่กับมึงอะ
เอ้า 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 what what กูไปยิง
มึงยิงกูเหรอ มึงยิงกูยิงด้วย
เอ้ย เอ้ยกูยิงมึงนี่กูยิงกาดเลย
ฟันบนไม่มีเลย
อ้าว
ละมั้งนะละมั้งไม่รู้ยังไม่ได้เอ็กซเรย์นานละ
เอ้า ให้ฆ่าตัวตายเนี่ยอ้าว